พิธีณขณะนี้นะคะได้แก่คณะสีชมพูค่ะมาในคอนเซ็ปต์จตุรมุขค่ะพระพรหมปรากฏอยู่ณคติการบูชามหาเทพของศาสนาพราหมณ์ในฐานะเทพเจ้าผู้สร้างโลกและยังปรากฏอยู่ในศาสนาพุทธในฐานะเทพเจ้าผู้สร้างพรหมวิหารพระพรหมถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสร้างสรรค์ความสงบนิ่งนะคะและความเป็นกลางคือบิดาแห่งสรรพชีวิตขององค์ของพระองค์ก็คือบุคลาธิสถานนะคะความสุขความสมบูรณ์ความหลุดพ้นจากสังสารวัฏนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคณะครูจากสีชมพูนะคะก็กำลังทำการแสดงค่ะ
ค่ะซึ่งประธานคุณครูสีชมพูนะคะก็คือคุณครูณภัสนันท์ขวัญจ่าค่ะ คณะคุณครูก็กำลังโบกคทานะคะ
นี่นะคะพระพรหมผู้สร้างโลกนะคะต้องมาในทีมอินเดียนิดหน่อยนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูจากคณะสีชมพูด้วยนะคะน่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ และ
ค่ะต่อไป
ที่ตามมานะคะก็คือคณะธงค่ะจากสีชมพูค่ะ ซึ่งประธานของคณะสีชมพูในปีนี้นะคะได้แก่นางสาวพัชรวรรณธรรมปัญญาชั้นม หกทับห้า
ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยนะคะขบวนของคทากรนะคะของสีชมพูนะคะ
ค่ะซึ่งผู้ถือป้ายสีของสีชมพูในปีนี้นะคะได้แก่นางสาวรัชดาปัทุมชั้นม หกทับห้า นะ และประกอบด้วยนายภากรวาลีพัฒน์ชั้นม ห้าทับเจ็ดนางสาวดาวพระศุกร์เทพโยธินชั้นม ห้าทับเจ็ดผู้ถือธงคณะสีนางสาวทิติการรัตนวงศ์นางสาวธิดารัตน์คำเทพนายสิงหาเมืองโคตรนายอริยพลสิริปีชั้นม ห้าทับเจ็ดและนายเอกภพภูมิพิโรชั้นม ห้าทับเจ็ดค่ะ ตามมาด้วยคณะของคทากรของสีชมพูนะคะไม้หนึ่งได้แก่นางสาวณัฐธิดาวังคหาสชั้นม หกทับห้าไม้สองนางสาวบุษยมาซาเสนชั้นม ห้าทับเจ็ดไม้สามนางสาวนริศราชัยสุระชั้นม หกทับห้าไม้สี่นางสาวสิริญญาพรยืนยงชั้นม หกทับห้าและไม้ห้านางสาวณัฐพรินทร์ห้วยทรายชั้นม ห้าทับสองค่ะ และขณะนี้นะคะเหล่าคทากรของคณะสีชมพูก็กำลังทำการแสดงต่อหน้าท่านประธานในพิธีค่ะ
ซึ่งนะคะนักกีฬาของเราในวันนี้ก็เตรียมความพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของคทากรนะผู้นำเชียร์นะคณะกองเชียร์นะคะก็มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาสีปีนี้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะและขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงนักกีฬาแต่ละสีนะคะหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงขบวนพาเหรดของแต่ละสีแล้วนะคะขอให้คณะกองเชียร์และผู้นำเชียร์ของแต่ละสีเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะเพราะกิจกรรมแรกของเราในวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นขบวนพาเหรดนะคะจะเป็นการประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ค่ะโดยจะเริ่มจากสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีชมพูสีแสดและสีม่วงตามลำดับขอให้กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์แต่ละสีนะคะเตรียมความพร้อมด้วยนะคะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณครูชาญวิทย์คุณครูวิชาพรพรหมกสิกรนะคะคุณครูสะอางทิพย์เพชรานนท์และคุณครูดวงมณีเพชรสุวรรณรังสีนะคะท่านก็เป็นอดีตคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนมุกดาหารของเราวันนี้ท่านก็สนับสนุนนะคะเงินทุนนะคะในการจัดกิจกรรมกีฬาสีเขียวขาวเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณครูชาญวิทย์พรหมกสิกรนะคะที่ท่าน ได้มาให้กำลังใจนะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะเงินทุนในการจัดกิจการแข่งขันกีฬาสีในวันนี้นะซึ่งท่านก็เป็นอดีตคุณครูนะครูสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะขอขอบพระคุณท่านด้วยค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคทากรของคณะสีชมพูด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และที่กำลังเคลื่อนขบวนมานะขณะนี้นะคะ ผู้ถือป้ายผู้นำเชียร์นางสาวกัญญาพรแสงโสมชั้นม หกทับห้า ตามด้วยคณะผู้นำเชียร์ของสีชมพูนะคะ นางสาวกัน นิกายืนนานชั้นม ห้าทับสอง นายพิสิทธิ์แซ่หลีชั้นม สี่ทับสี่ นางสาวชยุตราสมหมายชั้นม สี่ทับสี่ นายธีระณัฐดีดวงพันธ์ชั้นม ห้าทับเจ็ด นายไตรทศลาเลลาเลิกบานชั้นม ห้าทับเจ็ด นางสาวชุติการสิริวงศ์ชัยชั้นม หกทับห้า นายชิติพัฒน์ผากาชั้นม ห้าทับเจ็ด นางสาวจิรชยาอิ่มทรัพย์ชั้นม หกทับห้า นางสาวธนัชชายานาเมืองรักชั้นม หกทับห้า นายณัฐการภูแม่นเขียวชั้นม หกทับห้า และตามด้วยขบวนแฟนซีของคณะสีชมพูค่ะ นางสาวอรุณรุ่งสิริพฤกษ์ชั้นม สี่ทับสิบ นางสาวนุชจิตราชันนาโศกชั้นม ห้าทับเจ็ด นางสาวปนัดดาโมกไทยสงฆ์นางสาวณทนันฤทธดีชั้นม ห้าทับเจ็ด นางสาวกันนิกายืนนาน นางสาวณัฐนิชาอุคำ เด็กหญิงวชิรยากลางประพันธ์ และเด็กหญิงธนพรทองบพิตรชั้นม สามทับสิบค่ะ
ค่ะสำหรับคณะสีชมพูนะคะก็ได้รับการสนับสนุนนะคะวงดุริยางค์นะคะจากโรงเรียนท่านพระสารีบุตรนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณครูผู้ฝึกซ้อมแล้วก็วงดุริยางค์ของโรงเรียนพระสารีบุตรเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมเดินขบวนสวนสนามนะคะในวันนี้นะคะ
ค่ะและคอนเซปต์ของนักกีฬาคณะสีชมพูนะคะของขบวนนักกีฬานะคะก็จะมาด้วยความฮึกเหิมและกล้าหาญนะคะในส่วนของเสื้อด้านหน้านะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้นำเชียร์ของสีชมพูด้วยนะคะ
วันนี้ก็เดินทางมาจากดินแดนภารตะเลยนะคะ
ค่ะและตามมาด้วยขบวนของวงโยธวาทิตนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะจากโรงเรียนแพทย์สารีบุตรค่ะ
ค่ะและตามมาด้วยขบวนนักกีฬานะคะของสีชมพู
ค่ะซึ่งขบวนนักกีฬาของสีชมพูนะคะ จะมาด้วยคอนเซ็ปต์ของความฮึกเหิมและกล้าหาญในส่วนของเสื้อด้านหน้านะคะ จะเป็นสัญลักษณ์แทนพระพรหมและด้านหลังมีรูปหงส์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของยานพาหนะของพระพรหมโดยจะมีหมวกที่เป็นรูปพระพรหมในข้อมือจะมีดอกบัวสื่อถึงดอกบัวเป็นหนึ่งในสี่ของศาสตราวุธที่พระพรหมถือค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะขบวนของ นักกีฬานะคะก็กำลังทำการเคารพท่านประธานในพิธี
สวัสดีค่ะ แอดขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รับชมวิดีโอและกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจสนับสนุนทางช่องได้หลายช่องทางนะคะ โดยการสมัครสมาชิกช่องเดือนละ แปดสิบ บาท ส่ง Super Sticker ใน live streaming ซื้อ Super Thanks ในวิดีโอ และซื้อสินค้า ในร้านผ้าไทยได้ค่ะ Thank you so much guys for supporting my channel. I hope you guys like my video. Have a nice day. Goodbye.